สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง Jojocat นะผู้ที่ เป็นช่องสอนวาดรูปอีกช่องหนึ่งของ YouTube เลย หลังจากตอนเช้าที่ลงคลิปสอนวาด Anatomy ไปแล้ว บ่ายนี้เราก็จะมาสอนวาด เอ๊ะอะไรดีนะเปิดคลิปไม่ได้คิดเลย แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อเป็น วันนี้เราก็จะมาสอนวาด อาจารย์ได้วิวเยอะก็ได้สอนวาดมือแล้วกันนะครับ นะ วันนี้เราจะมาสอนวาดมือกันเมื่อกี้ดูไดอารี่ไดอารี่ จด list ไว้ในนี้ มาเราจะมาเริ่มวาดมือกันอันดับแรกเนี่ยมือของคนเรานั้น ส่วนใหญ่เขาเขาจะวาดแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ผม เห็น หลายคนเลยนะที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานวาดรูปเขาวาดมือ <laughs> แบบแบบนี้ใช่ แบบนี้คือ ไม่ได้ครับ มันมีข้อเสียอยู่หลายจุด จุดที่มองเห็นได้ชัดเจนก็คือตรงนิ้วเนี่ยเห็นเห็นไหมครับ นิ้วของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นไส้กรอกอย่างนี้นะมันไม่ได้เป็นไส้กรอกอย่างนี้ นิ้วของคนเราเนี่ยมันจะมันจะเป็นประมาณนี้ มี ร่องมีเล็บ ประมาณนี้นี่นิ้วต้องนิ้วอย่างนี้ ส่วนต่อไปก็คือ คนเขาอาจจะไม่ไม่รู้ว่าตรงนี้ อาจจะมีคนวาดผิดกันเยอะเลยตรงคือข้อมือ ข้อมือ เรามันต้องมีข้อมือค่ะถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบเนี้ยแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยไม่ได้นะมันจะไม่มีข้อมือ มันมันต้องประมาณนี้ นี่มันต้องประมาณนี้ นี่ มันจะมีข้อมือตรงนี้ครับเห็นไหม มันก็จะมี จะมีข้อมือไล่เป็นอย่างนี้เลยเราไม่ได้ตรงแบบ ไม่ได้ตรงแบบนี้นะ เราจะมีข้อมือด้วย ไว้ อย่างนี้ไม่งั้นเราก็จะหันอะไรไม่ได้ ก็ต่อไป ส่วนตรงฝ่ามือ ฝ่ามือ เวลาวาดเนี่ยผม ผมจะมาสอนในเรื่องในนี้ก็ช่องผมก็จะเน้นการใช้สี่เหลี่ยมเป็นหลัก นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ อันนี้คือแบบมองจากมุมนั้นนะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมคางหมู แต่ถ้าหากเราวาดนิ้วแล้วก็กำหนดไว้ตรงนี้นี่ แล้วก็ตัวนี้คือนิ้วโป้งนี่คือมือขวา แล้วตรงนี้ก็มีข้อมือนะ อันนี้คือผมจะวาดให้ดูอันนี้คือ ที่ที่ผม ชำนาญแล้วก็ประมาณนี้ ก็กว่าจะฝึกวาดได้นี่ก็ หลายปีอยู่เหมือนกัน มือนี่มันเป็น เป็นความ ยากของนักวาดหลายๆคนที่ต้องเคยผ่านมาแน่นอน ก็อธิบายคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราก็จะมา เข้า เรื่องกันเลย อันดับแรกถ้าถ้าจะวาดแบบมือให้เราตีกรอบเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้ วาดอย่างนี้เลยวาดหรือใครจะวาดตามก็ได้นะ ลืมบอกไปว่า ถ้าใครเข้ามาก็ฝากช่วยฝากกดติดตามด้านล่างแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์กับคนที่อยากวาดรูปเป็น วาดสี่เหลี่ยมคางหมูเสร็จแล้วครับ เพราะว่าเราเสร็จแล้วนะแล้วก็ ถ้าตรงส่วนของมือซ้ายนิ้วโป้งก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นิ้วโป้งก็จะอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เลย ให้เรา ผมแนะนำน่าจะ วงกลมเล็กๆตรงนี้ สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ข้อมือเราก็จะเราก็สังเกตที่มือก็ได้ว่าเรามีข้อมือเท่าไหร่ ตรงนิ้วกลางจะยาวกว่านิ้วนางนิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งเสมอนะ นิ้วกลางจะเป็นนิ้วที่ยาวที่สุดในร่างกาย บางคน บางคนก็ไม่ได้ เท่ากันหรอกบางคนก็นิ้วนั้นก็ยาวกว่านิ้วนี้ก็ยาวกว่าก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอยากวาด วาดที่สุดก็ ก็จะวาดเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ เห็นรอยล่างนะครับตรงนี้คือแบบเห็นรอยล่าง ก็จะประมาณนี้คล้ายๆหุ่น คล้ายๆหุ่นยนต์เลย มา หากหากลองเอาอะไรเอาหุ้มแล้วปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าใครวาดใน iPad ก็บวก layer ขึ้นมาแล้วก็วาด ทับลงไปแล้วก็เราก็จะได้มือที่สมบูรณ์แบบ แต่ ทำแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ อาจจะต้องใช้ความชำนาญ ล้วนๆเลย คือการวาดนิ้วแบบไม่ร่าง ก็วาดเหมือนกัน การวาดนิ้วแบบไม่ร่างจะมีความยากคือ มันจะกะยากเราก็ต้องลบอยู่บ่อยๆแต่ถ้าใครวาดวาดแบบนี้แล้วก็แบบ ตีโค้งล่างอะไรจนชินจนไม่ต้อง มาร่างแบบนี้แล้วก็มาร่างแบบมาวาดแบบนี้ได้เลยนะ เราก็จะตีข้อมือ ตีข้อมือ เราก็จะ ร่างแบบนี้ แล้วก็เห็นนิ้วของคนเรานี่ของเรา เห็นนิ้วโป้งเราไหมนี่นิ้วโป้งเราก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็วาดตรงนี้ คุมเวลาคุมเสร็จแล้วก็จะประ ประมาณนี้เวลาเราคุมอันที่ด้านซ้ายมือของเราที่วาดไปแล้วก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ นี่ก็เราก็จะได้วาดมือที่สวยๆมาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวหรอกนะ ถ้าถ้าจะเป็นผู้หญิงก็อาจจะเติมเล็บเข้าไปนิดนึง ให้มีความเป็นผู้หญิง อ่า เราก็ไม่ต้องถ้าเราก็เราก็ไม่ต้องวาดหมดก็ได้นะคะวาดแค่นิ้วเล็บก็บางทีก็ไม่ต้องก็ได้ถ้าเป็นสาวแนวอนิเมะน่ารักน่ารักนะ อ่า และส่วนที่จะบอกไปอีกอย่างเลย คือมุมมอง ไม่ใช่แล้ววาดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้ววาดได้ทุกมุมนะครับ ก็ต้อง ต้องมีการ อ่ะไว้ไว้ตัวนี้ เรา ถ้าจะวาดแบบเอาเอามือเข้ามาแบบ แบบ เดี๋ยวเดี๋ยววาดแบบ ถ้าจะเอามือเข้ามา เราก็ควรวาดจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราก็ต้องไปเรียนเรื่อง perspective หรือ มุมมองของแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น แบบที่เขาสถาปัตย์เขาใช้เป็นในการวาด ถ้าใคร ถ้าใครได้ยินไม่ชัดก็ช่วยเปิดเสียงหน่อยนะคะพอดีใช้โทรศัพท์อัด ก็ก็จะเป็นพวกแบบกล่องตีกรอบห้องเป็นจุดนี้ลากไปตรงนู้นก็ผมก็เคยฝึกมาแล้ว อาจจะเดี๋ยวเราก็จะมาวาด กัน เราก็จะอาจจะมีคลิปคลิปฝึกสอน เรื่อง perspective สองจุดหนึ่ง จุดนะ ส่วนสามจุดนี้ผมยังไม่ชำนาญเท่าไหร่เลย ถ้าใครไม่รู้ว่า perspective คืออะไรไปค้นดูได้ครับ perspective มันสำคัญมากเลย มัน เขาจะทำจะทำให้รูปวาดของคุณนั้นมีมิติขึ้นมากเลยถ้าเรียนรู้เรื่อง perspective เป็น อันนี้ อ่าเราก็จะมา ถ้าประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่ถนัดฝึกแบบนี้มันอาจจะดูยุ่งยากไม่ไม่ใช่มันอาจจะดูยุ่งยาก ก็ฝึกไป อ่ะไม่ใช่อ่า ถ้าอยากถ้ายังไม่ชัดแล้วอยากวาดแบบนี้แต่ว่ายังวาดแบบยังตีแบบนี้ยังไม่ได้เราให้เรามาวาดฝึกวาดแบบนี้ โดยเอาอันนี้มาผสมด้วยนะอย่างเช่นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ มือที่ แกว่ง ก็จะเป็น เดี๋ยวก่อนผม ก็ไม่ได้ว่านานเหมือนกันนะมืออ่า อ่ะเอาเอาเอา ก็ให้ ตีอย่างนี้เลย แล้วก็ทำมือดูเอาก็ได้ว่าตรงไหนมันเป็นยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ นิ้วมือที่ แกว่งอยู่ใช่ไหม แป๊บแป๊บแป๊บนึง อืม ใช่ตัวนี้ตัวนี้คือนิ้วก้อย นิ้วก้อยจะเล็กที่สุดในในบรรดานิ้วทั้งห้า ทั้งเล็กทั้งสั้น อ่ะมาตรงนี้ แล้วก็ผมต้องเตือนแบบว่าให้ดูนิ้วด้วยว่า ครบหรือยัง ครบห้าหรือยังหรือหรือเกินหรือว่ายังไง ก็ สังเกตกันหน่อยว่า เราวาด นิ้ว ครบหรือยังหรือขาดนิ้วโป้งไปนิ้วไหนไปหรือบางทีตำแหน่งนิ้วอาจจะไม่ตรงกันอาจจะวาดเป็นคนละมือก็ ดูกันด้วยแล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวผม ก็วาดลืมนิ้วตรงนี้ไปอีก ตรงนี้มันอาจจะยุ่งยากถ้า มันมันจะดูงงๆถ้าเราวาดแบบนี้ให้เราไป ฝึกวาดแบบ ไม่ได้ไม่ได้ร่างแบบนี้ครับแบบฝึกแล้วมัน วาดอย่างนี้ได้ เราก็จะสามารถ เราก็จะวาดอีกอันนึงโดย ไม่ ไม่ล่างไม่ล่างดูสิ ว่ามันจะออกมาเหมือนกันไหม มันก็ต้องแตกต่างกัน เพราะว่าความ เราเราดูแล้วเนี่ยเราจะดูเข้าใจกว่าอันที่ ที่เราล่าง ถ้าใครไม่ดูไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะหรือติดขัดอะไรก็จะมาแนะนำให้ เล่าสู่กันฟัง ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะอาจจะ อันนี้ก็ ตรงนี้หน่อยเติม อันนี้ก็จะเป็นส่วนตรงที่มือแกว่ง ก็จะเป็นประมาณนี้ หลายคนก็วาดมือไม่ค่อยได้นะ อีกอย่างหนึ่ง ใครอยากวาดสองนิ้วได้มาดูได้นะ สองนิ้ว วาดอย่างนี้ เราดูดูนี่เห็นไหมคะ สองนิ้ว เราต้องวาดให้มันตรงเนี้ย มันไม่ได้ตรงๆแบบไม่ได้ตรงๆแบบนี้นะครับเราจะมันมันจะเอียงเอียงไปตรงกลางใจมือนิดนึง แบบนี้ป้องก็จะทำมาเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้ ก็จะวาดแบบ วาดแบบไม่ วาดแบบไม่วาดแบบล่างก่อน ถ้าใครวาดได้แล้วหรือว่า ดูคลิปนี้จบแล้ววาดได้ก็ช่วยคอมเมนต์มานะคะผม ก็จะได้รู้ว่าสอนดีหรือเปล่า ตอนนี้เราก็มีข้อ ก็ประมาณนี้เลย แต่ถ้า แล้วก็ตัวตัวนี้แต่ถ้า วาดแบบไม่ล่างก็จะสวยกว่านี้อย่างแบบนี้ มันก็จะสวยประมาณนี้ เป็น ก็ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ มาพูดคุยกันได้นะ ช่วงนี้ลงคลิป ลงช็อตไม่เห็นมีใครคอมเมนต์เลย อ่า ก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ คลิปยาวสิบสองนาทีแล้ว ถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวก็จะไปทำช็อตแยกเอาไว้ แล้วก็ตอบ ผมจะอ่านตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมก็จะถ้าเยอะก็จะพยายามอ่านตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเราก็จะมาพูดถึงตรง ตรงฝ่ามือ ตรงฝ่ามือของคนคนเรามันก็จะเป็นกล่อง ถ้าวาดกล่องเก่ง ถ้าวาดกล่องมือก็วาดเก่งได้ครับ perspective ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ ก็เป็นกล่องแบบนี้แหละ ตรงใจมือก็ ตรงกลางตรงฝ่ามือก็จะเป็นกล่องแบบนี้ หันหันไปทางไหนมันก็จะตาม มุมมองของกล่อง ใคร วาดกล่องเป็นก็ง่ายเลยครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าอยากวาดท่าทางอื่นอีกก็ ไปฝึก หรือว่าดู reference หรือว่าฝึกวาดตามที่ผมบอกคือวาดอย่างนี้ แล้วก็เอาเนื้อคุม แล้วก็ ผมแนะนำมือน่าจะฝึกใน iPad ก็น่าจะง่ายกว่า เราก็จะได้เอาเนื้อมาคุมตรงตรงนี้ได้ แล้วก็เราก็จะฝึก เพื่อ ให้ทำแบบนี้ให้ได้ คือแบบเหมือนเราวาดแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราล่างไปด้วย เราก็จะสามารถทำการวาดมือก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แค่นี้ก็หมดเวลาแล้วครับ สิบสี่จุดศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ โอเค ก็อย่ามา ก็มา ขอก็มาพูดคุยกันได้นะครับ จากช่อง Jojocat ขอ ยินดีได้รับใช้ครับ ขอบคุณครับ บาย